มาเบิ่งเนื้องัวพี่น้อง
ยาหาว
เนื้องัวตอนนี้ราคาก็ลดแล้วจ้ะ เอาเบิ่งอันนี้กันนะสิเอาไปอ่อม เอาใส่ชุดอ่อมให้แหน่เด้อ มีเครื่องในมันนำบ่
ผมมือ
มีแต่อันนี้บ่
แม่นมีแต่อันนี้เลย
180 ครึ่งโล 90 บาทบ่
ครับ
จ้ะ เอาครึ่งโล ใส่อ่อนใส่เอิ้นก็บ่มีบ่ อีหยัง อีหยังนี่
พวกบี อ่ะ ครึ่งโล
ครึ่งโล เดี๋ยวเราสิไปอ่อมใส่หยังแล้วมันจั่งสิแซ่บบัด
ใส่อันเพีย
พวกบีนเด้ จักบาทน่ะพวกบีน
พวกบี 30 บาทไหน 20 บาท 20 บาท 20 บาท เอาอยู่บ่
บ่เอาเลือดบ่เอา
บ่เอาบ่
เอาอัน 100 ซะไปนั่น รวมกันนั่น
ใช่
เอาเนื้อออกก็ได้ เอานี่ใส่ให้มันเป็น 100 นะ
โอ้ มันเป็น 100
จ้า เอาเลือดออก บ่เอาเลือด
เอาใส่กันเลยบ่
จ้า ใส่หั่นแหละ บ่เอาเด้อเลือดนะ เอาออกให้แน่ จ้า เอาไปอ่อมพี่น้องมื้อนี้ อันนี้เป็นเนื้อลาบเนาะ
ครับผม
เนื้อลาบพอได้กินดอกพี่น้อง อุ่นเครื่องในเพิ่น ตับเพิ่น อันนี้ก็เป็นเจ้าเก่าละ พ่อใหญ่จงลาบแซ่บพี่น้อง